โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับวันนี้เราก็ จะมาถอดหลีดเจ้า KR ดูกันนะครับผมซึ่งรถผมตอนนี้มัน เดินแปลกๆเนาะมันเบิ้ลก็เบิ้ลไม่ขาดนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปไล่น้ำมันใหม่กับ ไอ้ดูหลีดใหม่แล้วกันก็คือว่าเผื่อใบมันแตกมาอะไรเนาะ ครับผมก็เป็นไงครับผมคิดถึงทุกคนมากเลยก็คือวันนี้ ก็คันนี้ยังไม่ได้ทำเสื้อเลยนะครับซื้อมาเก็บไว้เฉยนะครับคือ ก็ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาทำไมตอนนี้ ก็คือเดี๋ยวเราจะพาทำเสื้อคันนี้ให้มันหมอบยาวๆได้อย่างตอนนี้มันถามว่าซัดได้ไหมมันก็ซัดได้แต่ผมไม่กล้าซัดยาวนะครับเอานิดหนึ่ง รถมันน้ำมันบางนิดหนึ่งนะ นี่แหละครับก็คือมันซัดได้อยู่แต่ว่า ผมคิดว่ามันยังไม่พร้อมนะครับผมก็เลยยังไม่อยากซัดเท่าไหร่ ก็คือเดี๋ยวขี่เล่นๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปร้านช่างประหวานเปียกกันนะครับผมไปเดี๋ยวไปรอที่ร้านช่างประหวานเปียกกัน
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ซื้อข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะไปร้านช่างเบาหวานเปียกกันนะครับผมก็จะให้ดูระหว่างหลีดเดิมกับหลีด V-Force นะครับว่าการเร่งมันจะแตกต่างกันไหมแต่น้ำมันมันยังไล่ไม่ได้เลยอาจจะมีเพี้ยนๆนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวค่อยไล่ทีหลังอันนั้น นี่ อันนี้คือหลีดนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับก็สงสัยว่าหลีดทำหน้าที่อะไรก็เดี๋ยวไปร้านเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะครับอันนี้บนรถเสียงมันดัง แต่ถ้าผมจะเปรียบเทียบให้ง่ายๆหลีดก็เหมือน ให้เป็น ID นะครับคิดซะว่าเป็นวาล์ว ID อ่ะแค่ว่า เจ้าพวกรถสี่จังหวะ ID มันจะฉีด ID มันจะเข้าหัวลูกสูบใช่ไหม แล้วก็ออกไปแต่ว่าถ้าเป็นหลีดนี่มันจะเข้าระหว่าง แข้งกับเสื้อสูบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปเราไปร้านกันเถอะ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านช่างประวานเปียกแล้วนะครับผมก็คือว่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่าหลีดเดิมมันเบิ้ลเป็นยังไงแล้วหลีด V-Force มันเบิ้ลเป็นยังไงมันใช้ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม มันไม่ได้ปิดกุญแจให้กูด้วย นี่เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูก็คือแต่ตอนนี้คาบูจะเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับเนื่องจากผมยังไม่ได้ไล่น้ำมันนะครับผม อันนี้คือน้ำมันมันยังติด บางไปหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยว เราเปลี่ยนลีดแล้วเราจะให้ดูว่าในลีดมันต่างกันยังไงแป๊บหนึ่งไป นี่นะครับเป็นลีดเดิมของ KR นะครับผม ลีดเดิมนี่มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6ช่องนะ ก็นี่เป็นรูเข้าน้ำมันครับผมน้ำมันลงมารออยู่นี่ แล้วเวลาเราบิด มันก็จะไหลลงไปนี่แบบบีดมันก็จะเปิดกว้างกว่าเดิมนะครับผม นี่ อันนี้เป็นลีดเดิม KR มาเดี๋ยวผมจะให้ดู V-Force นี่เป็นลีด V-Force V3 นะครับผมลีด V-Force นี่จะเป็นใบคาร์บอนจะมีทั้งหมด 1 2 8 ช่องนะครับผม นี่รูทางเดินน้ำมันก็จะดีกว่านี่น้ำมันเข้านี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันให้ดูนะครับว่า อันไหนมันดีกว่ากันเนาะระหว่างลีด V-Force V3 กับ8ช่องกับ6ช่องแต่ยังไง8ช่องมันก็เยอะกว่าเนาะมันก็น่าจะ ทำให้น้ำมันลงไปดีกว่าทำอาจจะให้รถแบบ เร่งดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาลองใส่แล้วติดเครื่องดูกันนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือเครื่องเจ้าน้อง KR ของเรานะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งทำให้ผมคิดนะครับก็คือเขาบอกว่า เรียกน้องได้ไงเกิดมาก่อนตั้งกี่ปีก็คือที่เรียกเพราะมันน่ารักดีเฉยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นเสื้อเก่าอยู่นะครับผมก็รอใส่เสื้อใหม่ นี่ลีด V3 ของเรานะครับ ซึ่งลีดนี่ทำหน้าที่เหมือนวาล์ว ID นะครับผม แล้วลีดนะครับจะไม่ให้แบบ ยังไงอ่ะ มันจะทำให้แบบ มันอยู่ระหว่างข้อเหวี่ยงนะครับผม มันจะทำให้ ID มันจะลงไปในห้องข้อเหวี่ยงนะครับผมจะเก็บ ID ไม่ให้ ID ไหลกลับนะครับก็คือว่านี่มันลงไปทำงานทางนี้เลยเนี่ยลงนี่ผมชี้เนี่ย ลงเข้านี่เลย ก็คือ มันก็ทำงานแต่ถ้าเป็นรถ4จังหวะนะครับ ไอ ID น้ำมันจะฉีดลงหัวลูกสูบนะครับผมแต่อันนี้มันจะลงห้องข้อเหวี่ยงเลย ลีดนะครับจะอยู่ระหว่างคาบูกับแข้งโดยมีคาบูเป็นตัวยึดนะครับผมนี่ เนี่ยไอครอบคาบูเนี่ยคอคาบูนี่เป็นตัวยึดให้ ก็คือนี่แหละครับการทำงานของลีดนะครับผมมันจะฉีดลงเข้าห้องข้อเหวี่ยงตรงนี้เลยโดยตรงเลยก็คือลูกสูบจะลงมาตรงนี้แหละ จุดระเบิดฝั่งนี้ขึ้นไปนะครับผมไม่รู้นะครับว่าผมพูดถูกไหมผมก็หลักการมั่วๆนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะใส่เจ้าลีดนี้แล้วลองติดเครื่องดูนะครับว่า มันเบิ้ลได้ดีมันใช้งานได้ดีกว่าของเดิมไหมนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าลีด V-Force คืออะไรทำไมเขาถึงชอบเอามาใส่กันนะครับ ผมก็จะบอกว่า ลีด V-Force นี่เป็นลีดของพวก รถสูตรนะครับรถวิบากส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะใส่เป็นลีดนี้กันแต่ว่า บล็อกแข้งมันจะเป็นตัวเดียวกันก็คือ มันจะใส่ด้วยกันได้เลย อย่างบาง แต่ลีดพวก KR กระแดดอะไรพวกนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็คือ ช่วงไอ้เนี่ยไอ้ ลีดเนี่ยมันไม่เหมือนกันไอ้เขาเรียกอะไรแป้นลีด เขาน่าจะเรียกแป้นลีดแหละมันไม่เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละครับก็คือแต่นี่เป็นของ KR ตรงรุ่นนะครับก็คือมันใส่ได้กันได้พอดีเป๊ะเลยนะนี่ดูดิ ก็ก่อนเราจะประกอบรถนะครับผมก็ หลายๆคนก็เป็นห่วงนะครับว่า ผมทำไมช่วงนี้วิวตกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ทำต่อไปครับก็คือเราชอบอะไรเราก็ทำในสิ่งที่เรารักนะครับผมคือผมชอบอย่างนี้ก็นั่งทำรถคันนี้ก็จะ อยู่กับเราไปอีกนานเลยครับผมก็คือ เป็นรถที่แบบว่า คิดจะปั้นแบบ คันแบบสุดๆจริงๆนะคันนี้แต่ก็คือโครงการยาวนั้นตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน ส่วนน้องเศษขยะนะครับตอนนี้ก็ให้หนุ่มน้อยดูแลไปก่อนก็คือ ตอนนี้น้องหัวชมพูไม่อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปคุยกับหนุ่มน้อยอีกทีหนึ่งว่าน้องหัวชมพูไปไหนนะครับ ก็ เสียดายอยู่ครับผมแต่ก็ทำใจเนาะอย่างว่าแหละ ของมัน มีอยู่ก็ต้องมีจากนะครับผมไม่เป็นไร ก็ไปเดี๋ยวเราติดเครื่องกันดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะสำหรับเจ้ารีวีฟอร์ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองติดเครื่องกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองติดเครื่องกันดูนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดให้ดูว่าลีดใส่ลีดตัวนี้แล้วมันเร่งดีกว่าเดิมไหม ก็เร่งดีกว่าเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองเร่งแบบโอ้โหดู นี่น้ำมันมันบางอยู่นะครับแต่ว่ามันเร่งง่ายกว่าเดิมนะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปลองขี่กันดูดีกว่าว่ามันเป็นไง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขี่เจ้า Lead V-Force นี้ดูนะครับว่ามันทำให้รอบมาดีกว่าเดิมหรืออะไรยังไง สำหรับส่วนตัวนะครับผมคิดว่ารอบมันมาเร็วกว่าเดิมมากเลยนะ นี่ไม่ได้อวยนะนี่ดูดิ ขี่แล้วแบบมันมาเร็วมากเลยดูดิ ไปเดี๋ยวเราลองซัดดู นี่น้ำมันผมลงไม่ทันนะ น้ำมันบางตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าหลีดเดี๋ยวไปลองเบิ้ลไกลๆดีกว่าเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้คนมันเยอะนะครับเราเบิ้ลไม่ได้ ตรงเมื่อกี้เราเบิ้ลไม่ได้นะคนมันเยอะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นการ test เจ้าหลีดตัวใหม่รีวีฟอร์นะครับผม ก็ ยังไงนะครับใครที่อยากลองใส่ก็ไปลองดูนะครับผมแต่ว่าทางที่ดีเราต้องสไลด์แข้งช่วยนิดหนึ่งนะครับไม่ให้ใบหลีดมันไปชนนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็ลองใส่ดูเฉยๆเนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปเป็นคาบูแล้วกันใครอยากให้ผมใส่คาบูอะไรก็ลองเม้นมาดูนะครับผมว่า น้องkrคันนี้จะใส่เป็นคาบูอะไรดีก็แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ นั่งต่อยช่างเมื่อกี้ช่างปากแตกด้วย ช่างไหนโชว์แผลปากแตกเนี่ยที่โดนผมใส่เมื่อกี้ ไหน ดูหน่อย ไหนปากแตกเมื่อกี้ขอโทษผมยังเห็นไหมผมดูจะไม่ดื้อกับพี่อีกแล้วครับพูดดิ พูดสิ พูดสิ บอกดิผมจะไม่ดื้อกับพี่อีกแล้วครับพูดสิ
เดี๋ยวโดนใส่
โอ้โหโหดอีกแล้ว เดี๋ยวโดนใส่นะช่างบอกโดนผมหยอกเมื่อกี้นี่เลือดเต็มปากด้วยนั่งเช็ดแผลอยู่ ไม่อยากทำช่างหรอกที่จริงช่างน่ารักแต่อดใจไม่ไหวเมื่อกี้ห้ามใจไม่อยู่ ด้วยกลัวแกกลัวแกเลยไม่กล้าพูดใช่ไหมเมื่อกี้ทำอะไรผมนะบอกที่ทำไมปากแตก ฮะ เมื่อกี้ผมโดนผมทำอะไรทำไมปากแตกไปดื้ออะไรกับผม
ปากมันลอก
เอาโอ้โหแทนที่จะพูดอะไรดีๆหน่อยบอกปากโลกเสียเชิงหมดโอเคผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไป